เอาละฮะพบกับสวัสดีคนดูกันทุกท่านกันด้วยนะฮะ เอาทำไมผมบินได้ อ๋อผม ทำไมผมบินได้ โอเคช่างมัน ก็วันนี้นะคะผมจะมา ผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟนะ ผมไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟนะฮะวันนี้ผมอยู่กับ mod อะไรก็ไม่รู้นะฮะจำชื่อไม่ได้นะฮะ ไม่ดิ mod หรือ add-on วะลืมละ โอเค เดี๋ยวบินตัดไม้เลยกันนะฮะ เปิดอันนี้ไว้นะทุกคน โอ พี ดาวเนี่ย เออ เนี่ย อันเนี้ยมันเปิดเอาไว้อะเออ มันอยู่ไหนวะลืมแล้ว มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค ช่างมันเนาะ ก็พันตัว mod ใหม่มีอ่า ที่เพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะผมจะมาเฉลยว่ามันมีกี่ item โอเคลุงมา เริ่มอย่างแรกก็คือ craft กล่อง craft กันเลย มา crafting table อ่า มา craft เลยนี่ สุด craft มีให้ด้วย เอ้าทำไมมันค้าง เฮ้ย เอาเอามาอีก อีก อีกนะผมถืออยู่ โอเค หวงไปเลย มา มันมีอะไรก็ไม่รู้มาด้วย แล้วมันก็บอก เอฟ พี เอส ด้วยก็ก็คือสถานะเครื่องของเราตอนนี้มันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่ฮะ มันเป็น mod เกี่ยวกับพวก Factory นะ หรือว่าโรงงานนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเป็นทำไมผมเลื่อนไปที่อื่นไม่ได้วะ ผมเลื่อนลงลงข้างล่างไม่ได้นะทุกคน ก็ผมต้องย้อนเวอร์ชันมาเล่นนะฮะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันเอ่อเล่นไม่ได้นะทุกคน ผมก็อุ้ยโคตร lag เลย mod เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมก็ตัดไม้เพิ่มเติมไปหนึ่งนะฮะทำ pickaxe นะฮะ แล้วชึบโอเค เดี๋ยวตัดไม้ต่อไปนึง ก็ mod นี้มันมีเอ่อ portal gun ด้วยนะคะ เป็น mod เกี่ยวกับเอ่อประตูมิติก็มีนะฮะทุกคน มี mod เกี่ยวกับแบบ ไอ ซี Craft ด้วยมั้ง โอเค นะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้า stick นะฮะครับ ที่ขุดก่อนเลยนะฮะ คือมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยว pickaxe อ๋ออยู่นี่ หา pickaxe ไม่เจอ ครับยัง เป็นทำไมผม craft pickaxe ไม่ได้วะ ไปเลยนะทุกคน อ๋อขาดไม้อีกหนึ่งอัน โอเค ลืมดู โอเค แล้วก็ได้ pickaxe มาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมลงก่อน บล็อกไปหนึ่งคือความจริงมันมีอีเตอร์เพชรแบบแบบเลื่อยไฟฟ้าแบบที่ที่ นะฮะมาครับทั่วไปมันเป็น mod นะฮะหรือ add-on ก็ไม่รู้ลืมลืมแล้ว นะคะหลุดได้นะฮะ ผมไม่ได้ตดนะ ผมแค่แบบทำปากอย่างนี้เฉยๆโอเค ถ้าใครอยากจะได้ mod นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้เอ่อลิงก์เอาไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะฮะด้านล่างใต้คลิปผมเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นขอขุดหินมาทำเป็นเตา furnace ก่อน โอเค ผมสามารถบินได้นะฮะ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ เข้าเกมมาแม่งบินได้ละ มันมันอาจจะจะเป็นกับ mod ก็ก็อาจจะเป็นไปได้ โอเคฮะทำ pickaxe เอ้า ทำไมหินผมไม่พอวะ โอเคงั้นทำ stone pickaxe ทำดาบก่อนแล้วกันนะฮะ มันบินได้มันอาจจะค่อนข้างที่จะโกงนิดนึงไงทุกคนเพราะ monster บินหนี ที่จะโกงอยู่พอสมควรนะแต่ว่าผมก็จะเล่นนะทุกคนเพราะว่ามันตัวเกมมันทำมาให้อย่างนี้ไง คือผมเริ่มคลิปมามันก็บินได้แล้วนะผมปุ๊บเปิดโลกมาเลย ไปหนึ่งนะฮะผมหาที่ขึ้นไม่เจอก็ขุดดิ่งขึ้นไปแล้วก็บินไปเลย ไปบินดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนผมเห็นทางออกโอเคทางออกอยู่นี่มันมืดฮะทุกคนขออภัย โอเค เดี๋ยวผมบินมาฆ่าไก่ไว้หนึ่ง เรามีวันตายด้วยนะเอ้ยเอ้ยไก่อย่าอย่างนี้อย่างนี้ ผมอัดเลยนะโอเคอัดแล้วนึกว่ายังไม่ได้อัดโอเคอัดอยู่ โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นมาขุดถ่านตรงนี้ไปหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะแล้วถ้าผมฝากช่อง YouTube คนหนึ่ง ไม่เออผมจะฝากช่อง YouTube คนหนึ่งนะฮะ เออ เออลืมชื่อแล้วแต่ว่าผมจะฝากทิ้งเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะทุกคนไปติดตามเขาก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้ โอเคพร้อมกับลิงก์ mod นะลิงก์ mod หรือหรือ add-on วะลืมละมันมันเป็น mod หรือ add-on วะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขุดถ่านไปหนึ่ง นะฮะ ก็ อันนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะทุกคนผมไม่ได้ไม่ได้มาทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะผมจะเล่นเอาชีวิตรอดอยู่นะฮะจะเล่นไปอีกยาวไกลเลยเฮ้ยแคมป์ไฟ เวอร์ชันใหม่มันอัปเดตเกี่ยวกับ Nether แล้วนะแต่ว่าผมมาเล่นเวอร์ชันเก่าเนาะ นี่มี stone hammer นะทุกคนเลื่อนได้แล้วโอเคมีเอ่ออันนี้เหมือนจะเป็น generator มั้ง magmatic generator มั้งฮะทุกคน มาอันต่อมาที่จะทำนั่นก็คือ furnace ฮะเอายังขาดหินอีกแค่หนึ่งอันเองเหรอเจ็ดแปดโอเคใช่เลย เดี๋ยวผมขอลงไปนะฮะช่วงนี้ผมไม่ผมไม่ค่อยเล่น Minecraft นะครับคือความจริงเล่นอยู่แต่ว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ได้ลงคลิป Minecraft นะส่วนใหญ่จะลงแบบ เป็นแบบพวกแบบ เป็นแบบแบบ Minecraft เวอร์ชันเก่ากว่านี้นะทุกคนก็คือที่มันเปิดเซิร์ฟกับเล่นกับเพื่อนผมชื่อว่าจิ๊กซอว์ได้นะผมแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะเดี๋ยวหาไปนึง อุปกรณ์ต่อไปผมจะสร้างบ้านไม่ดิผมจะเอา ไปล่าสัตว์นะทุกคน มาไปล่าสัตว์ไปนึง ผมเอากองคามาด้วย มา mod นี้มันมีอะไรใหม่อะฮะทุกคนใหม่เยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวฆ่าไก่ไปนึง โอเค ได้อาหารไปกินนะทุกคนมี pumpkin ตรงนั้นด้วยเดี๋ยวผมขอหาบินสำรวจพื้นที่ไปหนึ่งนะฮะ มันจะมี biome ใหม่เข้ามาด้วยมั้งนะอยู่อยู่ข้างๆ jungle มั้งไม่ไม่ดิมันอยู่ข้างๆ biome อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอบินหาที่อยู่แป๊บหนึ่งเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะมันเป็นดินแบบสากๆดีเหมือนกัน อ่าลงจอดตรงนี้เลย เป็นยังไงเอาถ่านไปด้วยมา ก็ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาในชีวิตจริงน่าจะหยุดกี่โมงแล้ววะลืม ช่างมันโอเค ผมจะเริ่มทำ บ้านชั่วคราวตรงนี้เลย นะฮะ มาทำ มาทำบ้านกัน มาผมจะทำขวานก่อนเลย ไปดึงคาบขวานมาใช่ไหมโอเค อุ้ยมือลั่น โอเค ช่างมัน แปะไปด้วยเลย โอเค เอา เอาไว้ย่างอาหารนะ แล้วผมจะ ตัดไม้ฮะทุกคน ตัดไม้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราตายนะฮะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะ ก็ผมเคยทำยูทูบมานานแล้วเหมือนกันประมาณหนึ่งปีได้นะทุกคน ผมเคยทำเกี่ยวกับเอ่อ Minecraft นี่แหละส่วนใหญ่จะมีแต่ Minecraft นะทุกคน ก็ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกม Free Fire นะครับผมอาจจะไม่ค่อยเล่นนะคะจนกว่าเพื่อนผมจะมาเล่นด้วยนะฮะ เฮ้ยมีแกะด้วยว่ะ ผมเอามา craft เตียงนะ น้องแกะ โอเค ผมจะเอาขนแกะมาทำเป็นเตียงนะทุกคน บินมาดูดิ เอ่อ ตรงนี้มันมีตรง มันมีถ้ำด้วยเหรอ เฮ้ยมีแร่ แร่อะไรอ่ะ เฮ้ยขุดได้ด้วย เฮ้ยทุกคนนะ มัน drop แร่ด้วยวะแร่เลยอ่ะ ไปดึง แร่ใหม่อะทุกคน เดี๋ยวผมขอ ดูชื่อมันหน่อย copper ore แร่ copper ก่อน ก่อน copper เนี่ยมันเอาไว้ทำอุปกรณ์นะต้องทำเตาเผาสักหน่อยละ มันเอาไว้ทำอุปกรณ์เว้ยทุกคน ขอลองมาดูดิ ขอทำเตาเผาไปหนึ่ง มันเผาเหมือนเหมือนเราจะต้องเอามันไปย่างก่อนปะเฮ้ยมีถ้วยกาแฟด้วย ด้วยนะฮะ โอเค โอเค ผมจะเอาอันนี้มาก่อน เตา furnace นะฮะ ลองเผาแร่ดู อ๋อ นี่เผาได้ด้วย นะ จะได้เป็น cop copper เอ่อ ingot นะทุกคน จะได้เป็น copper ingot เนาะ เดี๋ยวเรารอไปนะ ระหว่างนั้นเราก็มาฟาร์มเนื้อกันต่อ อี พี นี้เราจะไปสร้างบ้านนะทุกคน อี พี นี้เอ่อเราจะมาทำ copper copper กันก่อนนะฮะ ให้ครบ มั้ง ถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไร โอเค นะฮะ สำหรับใครที่ยังเบื่อคลิป ผมอยู่ก็ปิดคลิปไปเลยฮะ โอเคเนี่ยฮะ ผมจะได้ copper ingot มานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาดูนะว่ามัน craft อะไรบ้าง นี่ไงครับเป็นบล็อกได้ อันนี้คือ copper gear อันนี้คืออะไรโต๊ะธรรมดาโอเคมันก็ craft ได้ประมาณนี้เหรอ เอ๊ะมันน่าจะ craft ได้เยอะกว่านี้ อันนี้อะไรอะทุกคน เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับ mod แบบเวทมนต์มั้ง จากจากที่ผ่านมาผมเคยเล่น Sky Factory นะฮะ Sky Factory หนึ่งหรือสองก็ไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะทุกคน เอ้ย นี่มี เอ่อ ไอที่มันเป็นอะไรวะ ลืมชื่อแล้ว ที่มันเอาไว้บินอะนี่คืออะไรอะ อ๋อ ย่อยเป็นเมล็ดหินเหรอ ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะ ผมหมายถึงหออีกนอหิน อ๋อ เป็นของอุปกรณ์ตกแต่งนะทุกคน mod นี้มันมันมีอุปกรณ์ตกแต่งด้วย นะฮะ ไอไอ ไอเจ้าเนี้ยที่มันมีไว้บินเนี่ย เราไม่ต้อง craft มาก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะ bug ด้วยนะเข้าโลกมามันบินได้เลย โอเค เนี่ยเราสามารถทำ copper gear ได้นะทุกคน อันนี้คือน่าจะเป็น hammer มั้ง ไม่ดิ ผมอ่านไม่ออกอะ เป็นไง ไปเดี๋ยวผมจะลงเหมืองกันก่อนนะทุกคน เพื่อที่จะไปหาแร่ใหม่ๆโอเค ก็วันนี้ผมมาเล่นบนในบนโทรศัพท์ใหม่นะฮะ เครื่องเก่ามันแบตเสื่อมนะฮะ แล้วก็แบตไม่ไปด้วย เดี๋ยวผมขอขุดไปใต้เหมืองก่อนนะฮะ อุ๊ยนึกว่าตก ตกก็ไม่เป็นไรฮะ เราบินบินได้ ก็เดี๋ยวจะขุดลงไปลึกๆกันเลย ตอนนี้เก้านาทีแล้วใช่ไหมผมจะอัดสักประมาณสิบห้านาทีก็ได้นะ อีกสิบห้านาทีข้างหน้า ผมก็จะปิดคลิปเป็นอย่างเงี้ยผม ปิดคลิปแล้วผมก็จะมาทำ อี พี ที่สองนะเป็นหนึ่งฐานผมมันอยู่ข้างบนแล้วอะเป็นหนึ่งขึ้นไปเอาถ่านไปหนึ่ง เอาเอาจริงนะทุกคนผมสามารถบินไปหาที่อื่นเลยเลยก็ได้นะทุกคนแต่ผมขอบินไปที่อื่นไปหนึ่งบินบินไปหาแร่ copper อะ เราจะได้เอามันมาทำเป็นอุปกรณ์นะเหมือนมันจะผมต้องการแร่เหล็กด้วยเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยรังผึ้งเหรอ เฮ้ยทุกคนผมเจอรังผึ้งด้วยนะรังผึ้งนะอยากกินน้ำน้ำผึ้ง เฮ้ยรังผึ้งเหรอมีคนบอกว่า เอออุ๊ยอุ๊ยผมเคยเล่น mod นี้มาก่อนนะฮะในโทรศัพท์เครื่องเก่าเนาะแล้วผมก็เคยทำยูทูบด้วยมีคนบอกผมมาว่าถ้าทุบรังผึ้งเราจะเลือดลดนะฮะแล้วก็จะไม่ drop อะไรนะฮะซึ่งเราจะน่าจะต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งในการขุดนะฮะโอเค เฮ้ยเจอหมู่บ้านเหรอทุกคนผมเจอหมู่บ้านตรงนี้ด้วย หมู่บ้านเราอยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะว่ามีอะไรใหม่ไหมนะฮะ โอเคมีอะไรใหม่ไหมฮะโอ้มี ravine ตรงนี้ผมขอลงไปสำรวจ ravine ก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการแร่ copper เฮ้ยเจอแร่เหล็กด้วยทุกคนผมเจอเหล็ก เจอแร่เหล็กเก็บมาดิครับรออะไรอาจจะ lag นิดนึงนะฮะขนาดโทรศัพท์เครื่องใหม่ยังทนไม่ได้เลยถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่านี่บอกเลยรีบไปตั้งนานแล้วเอ้ยเจอแร่ใหม่ด้วยแร่อะไรวะ ไม่ใส่อะไรขุดอ๋อใช้นี่ขุดได้เอ้ยและอุ้ยน้ำบักด้วยใช่ไหมโอเคน้ำมัน โอเค แร่อะไรอะ tin ore แร่ tin นะทุกคน ใช่ไหม T T อะไรวะเป็นตัวอ่านนะ T I N เนี่ยน่าจะเขียน tin มั้งทุกคนทุกคน โอ้ยเจอแร่อะไรไม่รู้อะทุกคน ไม่ใช่แร่ emerald ใช่ไหมลองขุดดู เฮ้ยเจอแร่อะไรไม่รู้เอาขอดูไปหนึ่ง เออ เออ เอออะไรวะอ่านไม่ออก เฮ้ยด้านล่างนี้ก็มีอีกเหมือนกัน มันคือแร่อะไรอะทุกคนเมื่อกี้ลงลงลาวาไปละหนึ่งอันจริงอะ เฮ้ยคนมันเยอะไปเป้าวะ ที่ผมถึงสองนาทีแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยจะตายจะตายจะตายนะ ผมว่าอุดลาวาก่อนดีกว่า โอ้ no no โอเคลืมไปว่าตรงนี้มันเป็นน้ำ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอขุดลงไปข้างล่างดูนะว่ามันมีอะไรอย่าเจอลาวานะ ไม่มี cobblestone โอเคแร่นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้นะฮะแต่ว่าก็จะเอาไปด้วยอ๋อเจอแร่เหล็กค่ะทุกคนขุดกลับไปด้วย เฮ้ยข้างบนมีแร่อะไรด้วยน่า จะเป็นแร่ copper นะเดี๋ยวผมขึ้นไปเอา ไหนวะ ไหนวะ copper อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอ copper แล้วผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ล่ะ เราให้เพื่อนผมเข้ามาเล่นด้วยมันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวรอดูใน อี พี ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะฮะ เพื่อนข้างบ้านนี่แหละ ไม่มีใครโอ้ยเจอแร่ copper เยอะด้วยเลยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรอ่ะ เป็นยังมันคือบล็อกอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยมันน่าจะเป็นแร่นะผมขอเก็บเอาไว้ก่อนนะทุกคน เก็บเอาไว้ก่อน มันน่าจะต้องใช้ pickaxe ที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ pickaxe เหล็กฮะ เอออยากรู้เหมือนกัน เหมือนผมจะเห็น pickaxe เอ่อเอ่อ copper ด้วยนะ ไปดูไปหนึ่ง อุ้ยหัวโขก เฮ้ยเจอแร่เอ้ยนี่ไงแร่อะไรก็ไม่รู้อะหรือว่ามันคือบล็อกไอ้เจ้าเอ่อ อันนั้นวะ ไม่น่าจะใช่นะบล็อกอันนั้นคือมันต้องหยาบกว่านี้ดิ ไปหนึ่งผมไม่ได้เอามันมาวางนะทุกคน มัน generate เอง เฮ้ยตรงนี้มืดจังเลยวะ ผมว่าในเวอร์ชันนี้คงไม่มี Herobrine ออกมานะ ยังไม่มีมั้งเขาน่าจะตัดทิ้งไปตั้งแต่เวอร์ชันเท่าไหร่วะลืมแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ดูอุ้ยฮือเจอ เจออันนี้ด้วย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอเหล็กไม่ผมเจอแร่ copper เดี๋ยวผมขึ้นไปเผาเหล็กแป๊บนึงไม่เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเผาแร่ copper มาขุดไอ้เจ้าบล็อกนี่ไหนวะ บล็อกสีชมพูเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือบล็อกอะไร เดี๋ยวขึ้นไปก่อน คือพอดีผมล็อกเวลาไว้นะทุกคน ผมล็อกเวลาเอาไว้ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจหมู่บ้านนะฮะอ่าตอนนี้มี golem นะฮะ ไม่ไม่เอาดีกว่าเหล็กเหล็กเราก็มีเยอะละ เออว่ะทางกลับบ้านอยู่ทางไหนวะลืมแล้ว น่าจะผมน่าจะบินมาจากตรงนี้มั้ง เออตรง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 นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคบินไปฮะบินไปเอา บินไปขอบินไปเอาของของเรานะฮะผมจำได้ว่าผมบินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่ไง นี่ไงตรงนี้ฮะทุกคนตรงนี้ฮะทุกคนผมบินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ฮะเดี๋ยวผมขอมามาปิดคลิปก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะคลิปมันจะยาวไปนะเขาถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบายไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป.